และยังคงอยู่ในเรื่องของการหารพหุนามด้วยพหุนามอยู่นะคะเรามาดูโจทย์ข้อ 3 ค่ะ โจทย์ข้อ 3 นำหน้าด้วย x กำลัง 3 ตัวต่อไปเป็น x กำลัง 1 อ้าว จากกำลัง 3 เป็นกำลัง 1 กำลัง 2 หายไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มกำลังให้เขานิดนึงนะคะ ก็จะกลายเป็น x กำลัง 3 แล้วก็เพิ่ม บวกเพิ่ม x กำลัง 2 เข้าไป แต่พอบวกเพิ่มไปปุ๊บ จะทำให้โจทย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ไม่เปลี่ยนแปลงคะ ก็คือเราเติม 0 ไปข้างหน้า x กำลัง 2 เราก็จะได้ว่าไอ้ 0 x กำลัง 2 ที่เราเพิ่มไปเนี่ย มันก็คือ 0 นั่นเอง จำนวนอะไรก็แล้วแต่ที่บวก 0 ก็ยังคงได้เท่าเดิมอยู่เนาะ เราได้กำลัง 3 กำลัง 2 เราก็ต่อโจทย์เดิมเลยกำลัง 1 ก็คือบวก 3x ค่ะ และปิดท้ายด้วยลบ 4 หารด้วย x บวก 1 เริ่มกันเลยนะคะ ยังจำวิธีได้อยู่นะคะนำ x ไปหาร x กำลัง 3 ค่ะ ได้ x กำลัง 2 ขอไปไวนิดนึง เจอมาหลายข้อแล้วนำ x กำลัง 2 ย้อนกลับมาคูณ x กำลัง 2 คูณ x ได้ x กำลัง 3 คูณบวก 1 ได้บวก 1x กำลัง 2 ลบกันกำลัง 3 หมดไป ทีนี้เราก็จะได้ 0 ลบกับบวก 1 ใช่ไหม ลบเจอบวกได้ลบ 0 ลบ 1 ก็เลยได้ลบ 1x กำลัง 2 ชักตัวต่อไปลงมาก็คือบวก 3x จากนั้นค่ะนำ x ไปหารลบ 1x กำลัง 2 ลบ 1x กำลัง 2 หารด้วย x กำลัง 1 ก็เลยได้ลบ 1x ขอเขียนเป็นลบ x ละกันนะคะ อันนี้ 1 จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ จากนั้นเราเอาลบ x คูณ x ได้ลบ x กำลัง 2 ลบ x คูณบวก 1 ลบคูณบวกได้ลบค่ะ x คูณ 1 ได้ x ค่ะ ลบ x กำลัง 2 ตัดกันหมดไป แล้วก็จะได้เป็นบวก 3 ลบกับอะไรคะ ลบ 1 ลบเจอลบเป็นบวกค่ะ 3 บวก 1 เป็นบวก 4 x สุดท้ายชักลบ 4 ลงมานะคะ เราก็นำ x ไปหารบวก 4x x ตัดกันไปได้บวก 4 นำบวก 4 กลับไปคูณได้บวก 4x บวก 4 คูณบวก 1 เป็นบวก 4 ลบออกมาค่ะ หมด ข้างหลังลบ 4 ลบกับบวก 4 ลบจะบวกได้ลบ ลบ 4 ลบ 4 เป็นลบ 8 นะคะ เหลือเศษเป็นลบ 8 ค่ะ เราก็เลยได้คำตอบว่าเพราะฉะนั้น x กำลัง 3 ตอนที่ใส่คำตอบนะ หนูเอาแค่โจทย์มานะ หนูไม่ต้องเอาบวก 0x กำลัง 2 มานะ x กำลัง 3 บวก 3x ลบ 4 หารด้วย x บวก 1 จะได้คำตอบเป็น x กำลัง 2 ลบ x บวก 4 นะคะ ก็คือผลหารข้างบน เหลือเศษอะไรคะ ลบ 8 นั่นเอง